เคยล่าอยากกินมะพร้าวอ่ะ
กินมะเป้า
เจ้า
โอ้มีดมันมี มีดมีมันเป็นหยัง
เจ้า
นี่ ลาได้กินละ โอ้
เจ้า ขอบคุณเจ้าเคย
ยเคยจะกินแค่ต้มละ
เอ๊ะ ล่ามีวิธี
โอ้โห เนี่ย ข้าว
เคยล่าจะกินมะเต้า
กินบะเต้า
เจ้า
มีดมี เดี๋ยวเราจะไปจัดการให้ เรียบร้อยล่ะ
ล่าได้กินมะเต้าแล้ว
นี่เก่งอ่ะ
เก่งขนาดเจ้า
อ่าเออนี่ล่ะ
เจ้า
เคยจะกินนี่
เคยมาต้องเดี๋ยวล่าจัดการเอง
ล่าจัดการเปิด
นี่ล่าเก่งก็
โอ้โหเก่งจังเลย
เดี๋ยวได้กินละ
วายนี่อย่างมันกินแปลกๆเนาะ อืม ลาเก่งจังเลย